ตัวโลโก้เนี่ยเราก็ได้มาหมดแล้วนะเนี่ยประตูทั้ง 4 บานได้มาเป็นลาย Kevlar ก็โลโก้ Xpander สวยเลยครับ ตัวนี้ออกไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มอีกแล้ว คันนี้เหมาะสมแน่นอนสำหรับคนที่หารถ7ที่นั่งไซส์ครอบครัวขนาดเล็กนะ ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ตัวบอยใหญ่มากนะ แต่นั่งอย่างนี้ถือว่านั่งได้ในเดินทางไกลๆก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอึดอัดอะไรเท่าไหร่นะ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ Compact Car SUV ที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ น่าจะเป็นคันนี้เลยเป็นรถ 7 ที่นั่ง เป็น Mitsubishi X-PANDER ตัว 1.5 GT ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด ใครสนใจคันนี้อยู่นะ ปี 2021.23 ทางนี้เลยครับ QR Code บอย add ไลน์หาบอยครับ ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แน่นอนครับ มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail เกี่ยวกับตัวรถกัน ตัวนี้ชุดแต่งได้เต็มรอบคันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังได้มาครบชุดหมดแล้ว ตัวนี้ไฟด้านบนเนี่ยจะเป็นไฟหรี่นะครับ ตัวไฟส่องสว่างจริงจะเป็นตัวนี้ เวลาเปิดไฟหน้าตัวนี้จะติดครับ ไฟหรี่เนี่ยจะติดพร้อมกับตัวไฟด้านล่างนี้ครับ เป็น LED ครับ กระจังหน้าครับ กระจังหน้าเป็นสีดำ black gloss ขนาดใหญ่เลย แล้วก็ชุดสเกิร์ตเนี่ยได้มาเรียบร้อยแล้ว ตัดขอบสีแดงด้านล่างเป็นพลาสติกสีเทาครับ ตัวไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือตัวไฟตัดหมอก มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดแม็กและยางครับ Xpander คันนี้ให้ขอบล้อมาขนาดขอบ 17 ครับ ตัวนี้ยางเป็นยาง 205 55 R17 ครับ ยางปี 2022 กลางปีเกือบจะปลายปีแล้วล่ะ สัปดาห์ที่ 23 นะเป็นยางปี 2022 ดูคุณภาพของตัวยางครับ ดอกยางยังลึกๆ สะพานยางยังลึกๆอยู่เลยครับ แม็กเป็น two-tone ครับ อัลลอยของเดิมโรงงานขนาด 17 นิ้ว กระจกมองข้างครับ ตัวนี้เป็นสีดำ black gloss ครับ ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมา ตัวนี้ปรับและพับไฟฟ้า ตัวกันสาดได้มาทั้งหมด 4 บานแล้วครับ ประตูทั้ง 4 บาน แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างนี่ได้ครบมาตัดเส้นสีแดงมา มือเปิดประตูครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ได้ตัวชุดแต่งที่เป็นลาย Kevlar ครับ โลโก้เป็น Xpander ตัวนี้ ปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกรถ มาดูด้านข้างแผงข้างกันบ้างครับ แผงข้างครับวัสดุด้านข้างตรงนี้ครับเป็นพลาสติก แล้วก็จะเป็น Kevlar สีเทาเนี่ยเป็นลาย Kevlar ตัดเส้นด้วยพลาสติกสีเทา มือเปิดเป็นโครเมียมครับเป็นสี zinc ได้ที่วางแก้วที่ใส่ของมาถึง 3ตำแหน่งใน1 2 3 ตรงนี้ มาดูโครงสร้างหลักกันครับ โอ้โห แน่น ๆ เลยเนี่ย สวยๆเลยครับโครงสร้าง ตะเข็บเม็ดอาร์ตทุกอย่างเดิมหมดครับ มาครับมาดูประตูหลังด้านซ้ายมือ ตัวโลโก้เนี่ยเราก็ได้มาหมดแล้วนะเนี่ยประตูทั้ง4บานได้มาเป็นลาย Kevlar ก็โลโก้ Xpander เช่นเดียวกันครับแผงข้างประตูเป็นพลาสติกแล้วก็ได้ที่วางแก้วมา3ตำแหน่งแล้วก็ตัวมือเปิดเป็นโครเมียม มาดูโครงสร้างเม็ดอาร์ตกันครับ นี่ เดิมๆเลยครับ สวยมากคันนี้สภาพป้ายแดงเลยนะรถสวยกริบเลย มาดูด้านท้ายครับด้านท้ายได้ไฟเบรกเป็น LED มาได้มา3ตำแหน่งครับไฟเบรกจะเป็นรูปตัวนี้เลยตัว L ลงมาอย่างนี้เลยได้ตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3บนนี้ครับ ด้านบนได้เสาอากาศเป็นครีบฉลามมาครับได้กล้องถอยมาแล้วก็สเกิร์ตด้านหลัง ครับเป็นปลายท่อหลอกครับเป็นท่อคู่ท่อจริงออกด้านขวามือนี้ได้ไฟทับทิมมาครับตรงนี้ สวยเลยครับตัวนี้ออกไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มอีกแล้วดูโครงสร้างหลักด้านหลังกันครับนี่ดูเม็ดอาร์คครับนี่ เห็นไหมครับ เดิมๆสวยๆเลย ดูด้านบนบ้างครับขอบ ดูน็อตฝาท้ายครับ อีกฝั่งเช่นกันครับ นี่ครับ แล้วก็เม็ดอาร์คด้านล่างนี้ครับ สวยๆเลยเบาะแบ่งพับเป็น 50-50 ด้านหลังเนี่ย พับลาบอย่างนี้ได้เลย เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้พรม 3D มารอบคันแล้ว แล้วก็ที่ใส่ของนิดๆหน่อยๆอยู่ตรงนี้ใส่รองเท้าได้ครับใส่รองเท้าได้ใส่ของกระจุกกระจิกได้ครับ เครื่องมือแม่แรงอยู่ด้านนี้ครับ อุปกรณ์ครบ มาครับเดี๋ยวไปชม ด้านขวาของตัวรถกันบ้างสวยคันนี้สวยถือว่าสวยเลยล่ะ โครงสร้างหลักของประตูหลังด้านขวาครับ นี่ครับตะเข็บเป็นอาร์ค แน่นๆเลยนะเนี่ย มาครับประตูหน้าฝั่งคนขับ ปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อก ให้มาเช่นเดียวกัน แล้วก็กระจกออโต้บานฝั่งคนขับครับ ดูโครงสร้างหลักครับ โอ้นี้แกะแน่นจริงๆอันนี้แน่น นี่สวยๆเลยเนี่ย เดิมทุกจุดครับสวยกริบเลย เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันครับความสวยงามของหน้าห้องเครื่องรายละเอียดของตัวน็อตทุกตัวไปดูครับไปมาครับมาชมรายละเอียดของหน้าห้องเครื่องกัน โอ้สวยกริบเหมือนป้ายแดงเลยท่านผู้ชม นี่ดูน็อตเลยเนี่ย น็อตฝากระโปรง ครับเดิมๆเลยน็อตแก้มครับ ดูช่องตรงซุ้มโช้คครับเนี่ย สวยงามมากเครื่องใหม่เอี่ยมมากรถสวยมากจริงๆนี่ ดูน็อตครับ น็อตแก้มครับ น็อตฝากระโปรงครับ โหสวยกริบเลยกล้องจับภาพไปที่เครื่องเลยครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีครับให้แรงม้ามาที่ 105 แรงม้า ตัวนี้ถ้าไม่ได้บรรทุกเต็มนะครับค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ถ้าเดินทางไกลๆต่างจังหวัดอาจจะได้มองเห็น 16-17 กิโลเมตรต่อลิตรครับแต่ถ้าบรรทุกกันเต็มคันน่าจะอยู่ประมาณ 13 กิโลเมตรต่อลิตรคันนี้เหมาะสมแน่นอนสำหรับคนที่จะหารถ7ที่นั่งไซส์ครอบครัวขนาดเล็กนะตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกันครับป่ะ มาครับเรามาดูภายในเจ้า Xpander คันนี้กันก่อนอื่นขอสตาร์ทเครื่องก่อนครับ ตัวนี้ออปชั่นได้มาค่อนข้างจะล้นเลยนะครับ มาครับดูด้านบนครับคอนโซลด้านบนตัวนี้เป็นพลาสติกครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Airbag แล้วก็เล่นลายด้วยพลาสติกตัวนี้เป็นลาย Kevlar ครับนี่ก็จะเป็นช่องแอร์พร้อมช่องใส่ของด้านนี้ครับ มีลิ้นชักใส่ของมาให้ครับก็จะมีเกี่ยวกับคู่มือการใช้งานนะครับสมุดคู่มือ สมุดรับบริการและคู่มือการใช้งาน นี่ครับมันก็มีการเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด นี่ก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับแล้วก็มีเนี่ยรายละเอียดที่เข้าเนี่ยรายละเอียดตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คล่าสุด ตอน วันที่ 13 เดือน 2 ปี 67 ครับที่เลขไมล์ 38,000 นะครับ 38,000 กิโล 38,700 กว่าโล ก็ทุกอย่างอยู่ครบมา ดูสำเนากันบ้างนี่ รถเป็นรถมือเดียวครับ รถมือเดียวเนี่ยออกรถจัดไฟแนนซ์กับบริษัท ICBC ครับนะ เนี่ยรถปี 2021 จด 2566 เห็นไหม 2566 คือปี 2023 เอกสารชัดเจนรถสวยด้วย มาด้านบนครับได้เป็นจอวิทยุทัชสกรีนขนาดใหญ่ตัวนี้ มีอะไรให้มาบ้าง ดูในหมวดครับก็มี Android Auto แหล่งที่มา ครับก็จะมี USB ครับ iPod โทรศัพท์แล้วก็เสียงบลูทูธมี AV ครับ โอ้มีหลายอย่าง FM AM มาดูช่องแอร์ครับช่องแอร์และตัวปรับแอร์ช่องแอร์ตรงกลางก็จะเรียงแถวแบบนี้ช่องปรับแอร์นี่คือ step ของตัวแอร์ที่จะออกช่องไหนทางขาหรือทางด้านหน้า step พัดลมแอร์ครับตัวนี้แล้วก็นี่ปรับความร้อนแล้วมีตัวฮีเตอร์ด้วยเห็นไหมครับในฝั่งสีแดงเนี่ยก็จะเป็นตัวฮีเตอร์ด้วยมาถึงช่องตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันมี power outlet ให้ใช้ตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบบวางมือถือครับตัวนี้ แล้วก็ได้ช่องลิ้นชักใส่ของมาเล็กน้อยตรงนี้ เกียร์ครับ step เกียร์มีตั้งแต่ตัว L ตัว 2 ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ตัว L เนี่ยใช้ขึ้นทางลาดชันครับแล้วก็ตัว 2 เนี่ยมันจะค้างเกียร์อยู่ที่เกียร์ 2 ฐานเกียร์อยู่บนพลาสติกสีดำ matte gloss ตัดกรอบด้วยสีเทา มีที่วางแก้วได้มา 2 ช่องตรงนี้ครับแล้วก็ที่ใส่ของตรงนี้เปิดปิดได้มีถาดให้ อุปกรณ์ค่อนข้างจะครบมาครบเลย มาดูที่หน้าจอเรือนไมล์ครับตัวนี้อยากนำเสนอเลย รถคันนี้ วิ่งไปแล้ว 38,766 กิโล แต่เพิ่งเข้าศูนย์ไปเมื่อ 38,755 กิโล เพิ่งเข้าศูนย์มาหมาดๆนี่เองครับ พวงมาลัยครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นควบคุมเกี่ยวกับ multifunction ฝั่งขวามือเนี่ยเป็น cruise control ตัวนี้ได้ cruise control มาด้วย ฐานพวงมาลัยเป็นสีดำ black gloss หุ้มด้วยหนังครับ ตัวนี้ ด้านบนครับ ม่านบังแดด ได้กระจกสองหน้ามา ได้ไฟส่องแผนที่มาครับ แล้วก็ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสาร ได้กระจกสองหน้ามาเช่นกันโอ้ถือว่าครบเลย ด้านหน้าเบาะปรับสูงต่ำได้ ตัวใหญ่ๆอย่างบอยเนี่ยสูง 176 น้ำหนัก 104 กิโลกรัมเนี่ยนั่งถือว่าไม่อึดอัดเลย โอเคสำหรับด้านหน้าบอยถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกตอบสนองมาได้เยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชาร์จโทรศัพท์แบบวางแบบชาร์จตัวนี้ครับนะ wireless charger ตัวนี้นะได้ชาร์จโทรศัพท์ด้วย แล้วก็ตัวเบาะเป็นหนังครับ ถือว่านั่งสบายมาก เดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนที่ 2 กันบ้างเป็นอย่างไร ผู้โดยสารในคันนี้มี 3 ตอน ไปดูตอนที่ 2 ก่อนครับเอาละครับมาอยู่ในผู้โดยสารตอนที่ 2 แล้ว พอเข้าไปอยู่ผู้โดยสารตอนที่2เนี่ยสิ่งที่มองเห็นได้ชัดๆเลยคือจะเป็นแอร์ด้านบนนี้ครับ step พัดลมแอร์ก็มีมาให้ปรับ step ไม่น่า1 2 3 4ครับ step พัดลมแอร์มี 4 เบอร์ ตัวเบาะเนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นลงได้แบ่งเป็น 40 60 ครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น 40 ด้านฝั่งขวามือจะเป็น 60 เลื่อนได้ทั้ง 2 ฝั่งนะครับ ตัวนี้ 40 40 60 เลื่อนได้หมดเลยเนี่ย โอเคเบาะถือว่าโอเคเดี๋ยวดูองศาเบาะสิอ่ะนี่คือองศาเบาะที่เอนเต็มที่ของตัวแถวผู้โดยสารแถวที่ 2 นะ ถือว่าใช้ได้ครับ เดินทางไกลๆใน legroom เหลือๆ headroom เหลือๆแต่บอยไม่รู้ว่าเลื่อนมาเป็นแบบนี้แล้วด้านหลังจะนั่งกันได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองต้องไปลองไปชมกันดูสำหรับตัวเบาะหมอนรองศีรษะรองรับตรงกลางเนี่ยรองรับสำหรับ 2ตำแหน่งครับ ด้านหลังเนี่ยนั่ง 2 หรือ 3 ก็ได้แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วตรงกลางนี้นั่ง 3 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปชมผู้โดยสารตอนที่ 3 กันว่าตัวใหญ่ๆของบอยนั่งแล้วอึดอัดหรือติดหรือเปล่าไปชมครับป่ะมาครับ วิธีพับเบาะเป็ดตัวนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกรอบหนึ่งวิธีพับเบาะนะครับ จะขึ้นมาตอนหลังก็พับลงมาแค่นี้พอเราขึ้นไปนั่งครับมา เดี๋ยวขอพับเบาะตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมจะได้เห็นว่ามันแคบหรือมันกว้างขนาดไหน นี่ครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังของบอย ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวขอเอ็นบอกหน่อย เอ้ยนั่งได้นั่งไม่ได้อวยนะ นั่ง Fortuner นั่ง MU-X แคบกว่า ตรงนี้นั่งได้สบายกว่าเพราะเข่าบอยไม่ได้ชนขนาดนั้น ถ้าเป็น Fortuner เป็น MU-X เนี่ยเข่าชนเลย แต่ตรงนี้ครับถือว่านั่งได้ ตัวบอยใหญ่มากนะ แต่นั่งอย่างนี้ถือว่านั่งได้ในเดินทางไกลๆก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอึดอัดอะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันจะได้ไม่ได้ยืดขาเหมือนตอนที่ 2 ตอนผู้โดยสารตอนหน้าแหละ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าถือว่านั่งได้ครับ นั่งสบายกว่า m ิ X และ Fortuner อันนี้ท่านผู้ชมที่เคยลองนั่งคันนี้แล้ว หรือว่าเคยลองนั่ง m ิ X หรือเคยลองนั่ง Fortuner ลองเข้ามาดูรถบอยครับ ว่าลองมานั่งดูว่ามันสบายกว่าจริงหรือเปล่าสำหรับผู้โดยสารตอนที่ 3 บอยถือว่า work ครับ ได้ตัว power outlet มาด้วยนี่สำหรับชาร์จแบต ตรงนี้ 1 ช่องได้ที่วางแก้วมาฝั่งละตัวครับ ใช้ได้ครับ โอเคเลยไปเดี๋ยวเราไปลอง test ได้ดูลองขับขี่กันดูว่าการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ มาครับ เรามาทดสอบ test drive ของเจ้า Xpander คันนี้กัน เดี๋ยวลองช่วงล่างตรงช่วงช่องว่างพวงมาลัยก่อนเลยครับ โยกซ้ายขวาเลยครับนี่ ไม่มีก๊อกแก๊กเลยครับ แน่นสนิทเลย ไปลองเรื่อง อัตราการชาร์จอัตราการเร่งกันดูบ้าง เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีกับ 105 แรงม้าที่ให้มาสำหรับ เจ้า Xpander คันนี้นะ โหขับดี ทัศนวิสัยในการมองดีมาก ตำแหน่งการนั่งมองเห็นชัดเลยเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูง นะครับ เดี๋ยวลองเรื่องอัตราการเร่งกันดูบ้าง feel ดีอ่ะ นิ่ม นั่งก็สบาย นะครับ ลองเร่งดูครับ เปลี่ยนเกียร์ smooth มาก อัตราการเร่ง feel เดียวกับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีในรถเก๋งครับ คือรถเก๋งอ่ะ body มันเล็กกว่า แต่ตัวเนี้ยอัตราการทดเกียร์ของเขาเนี่ยทำให้ feel รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้อืดไม่ได้ด้อยนะตัวนี้ ถือว่าน่าใช้ครับ เป็นรถ 7 ที่นั่งที่น่าใช้ แต่ถ้าบรรทุกกัน 7 คนน่าจะอืดลงกว่านี้อีกหน่อยนึง แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นห้อยดูช่วงล่างกันว่าโช้คและช่วงล่างจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันครับเรามาชมช่วงล่างของเจ้า Xpander คันนี้กันครับมา ปี 21 จดทะเบียนปี 23 ดิดูช่วงล่างใหม่ๆเลยเนี่ยดูโช้คครับ สวยๆเลยครับ เห็นไหมครับ ดูคานล่าง แล้วก็ดูโช้คฝั่งซ้ายมือ รถสวยมากครับ ดูใต้ท้องนี่ ท่อทั้งใบไม่มีผุเลยครับ รถมันใหม่อ่ะรถมันถือว่ารถมันใหม่เลยแหละเห็นไหมครับ ดูช่วงล่างเนี่ย สวยๆเลย ดูหลังเครื่องกันครับไม่ได้หลังเครื่องไม่มีคราบน้ำมันเลยครับเห็นไหม โอ้รถสวยมาก นี่ดูโช้คฝั่งซ้ายมือครับโช้คหน้า ครับแห้งๆเลยนะนี่ตรงนี้แค่แห้งนะเห็นไหมครับ แห้งๆเลย แล้วก็ดูโช้คฝั่งขวามือบ้าง แห้งสนิทครับช่วงล่างถือว่าสวยเลยคันนี้ถือว่าโดดเด่นเลยเดี๋ยวไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Xpander คันนี้น่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านถ้ากำลังมองหารถครอบครัวขนาดเล็ก7ที่นั่งคันนี้น่าสนใจมากสวยทุกจุดน็อตไม่มีขยับเลยคันนี้เป็นปี 2021 จด 2023 ครับเป็นตัว 1.5 GT ตัวท็อปสุดราคาบอยขายท่านผู้ชมเพียง 608,000 บาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นเพียง 1,180 บาทฟังราคาฟังยอดผ่อนแล้วอยากได้ถูกใจทางนี้เลย QR code บอยรีบ add ไลน์หาบอยครับสีขาวสวยๆอย่างนี้มีคันเดียวสีดำบอยก็มีอีกนะแต่สีขาวบอยมีคันเดียวนะครับรีบเข้ามาดูรถทดลองขับกันก่อนได้เป็นเจ้าของรถก่อนใครแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com